การเกิดใหม่ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่ 98 นะครับ ก่อนไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ ผู้เฒ่าเฉียนท่านเห็นหรือไม่ว่าชายคนนี้ฆ่าลูกชายของข้ายังไง ท่านต้องแก้แค้นให้ลูกชายข้าด้วย ลินซื่อ ก่อนหน้านี้อาจารย์ในโรงเรียนให้การสนับสนุนเจ้า เจ้าถึงได้กล้าทำอุกอาจในโรงเรียน แต่อยู่ข้างนอกเจ้าก็ยังกล้าทำร้ายผู้คน ข้าทนไม่ไหวจริงๆ มีแต่คนแพ้เท่านั้นที่กล้าพูดแบบนี้ ลินซื่อ เจ้าพบท่านอาจารย์แล้วยังไม่คุกเข่าแล้วขอความเมตตาจากท่านอาจารย์อีก ท่านเองนั่นแหละที่ควรคุกเข่าขอความเมตตา กล้าดียังไง วันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยมือของข้าเอง เพื่อล้างความอัปยศให้แก่นิกาย อย่า เด็กคนนี้เรายังไม่รู้แน่ชัดว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ผู้เฒ่าฉินจะสู้เขาได้หรือไม่ อย่าพูดไร้สาระ ผู้เฒ่าฉินเป็นหนึ่งในสี่ผู้อาวุโสของสำนักสอนวิชาการต่อสู้ ท่านไม่เห็นหรือว่าเด็กคนนี้มีทางเดียวคือต้องหนีเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ความแข็งแกร่งของเจ้าเด็กคนนี้อยู่เหนือความคาดหมายของพวกเรา มันอาจไม่ง่ายอย่างที่คิดก็เป็นได้ จับตัวเป็นๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ข้าอยากเห็นมันตายต่อหน้าข้า อย่า อยู่สวน จัดการเลย หลินซื่อ เจ้าทำให้ข้าอับอายซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้ข้าจะให้เจ้าชดใช้มัน นี่มัน
ว้าว
ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 98 นะ